รับชมข่าวกันต่อค่ะในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ หาแหล่งท่องเที่ยวเนอะพี่อุ้ยก็สามารถไปเที่ยวกันได้ค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับ
ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ นักท่องเที่ยวค่ะเดินทางชมเขื่อนลำปาวค่ะจังหวัดชัยภูมิ ลงเล่นน้ำแล้วก็ล่องแพกินอาหารรสแซ่บหลายชนิดค่ะทำจากปลานะคะ เหมาะสำหรับกับการฉลองเทศกาลต่างๆ ในช่วงทุกฤดูกาลค่ะ ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายค่ะอยู่ในพื้นที่ทั้ง 16 อำเภอ ช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะพบเห็นนักท่องเที่ยวนะคะ เดินทางมาท่องเที่ยวที่เขื่อนลำปะทาวค่ะ บนเทือกเขาภูแลนคาค่ะในเขตตำบลเก่าย่าดีค่ะอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ เพื่อสัมผัสกับอากาศเย็นสบายตลอดทั้งวัน การเดินทางออกจากตัวเมืองชัยภูมินะคะ ไปทางทิศเหนือค่ะ ตามเส้นทางชัยภูมิน้ำตกตาดโตน ซึ่งห่างจากตัวเมืองชัยภูมิเนี่ยประมาณ 40 กิโลเมตรค่ะ
ซึ่งที่เขื่อนลำปะทาวบนนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งมีชายหาดให้เล่นน้ำนะครับ แล้วก็ด้านข้างของสันเขื่อนก็จะมีร้านอาหารเนี่ยคอยบริการกว่า 20 ร้านค้าเลยทีเดียว ที่มีการสร้างแพริมน้ำให้นักท่องเที่ยวได้นั่งรับประทานอาหาร และมีแพลอยน้ำอีก 2 แพนะครับ ซึ่งทางนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเช่าเพื่อไปล่องแพชมความสวยงามภายในเขื่อนลำปะทาวได้ด้วย ชาวบ้านนะครับจะมีการเลี้ยงปลานิลในกระชัง ซึ่งเนื้อปลาที่นี่นะครับเนื้อแน่นไม่มีกลิ่นสาบ สามารถนำไปทำอาหารได้ทุกชนิดเลย แล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าแซ่บอีหลี ส่วนสถานที่แล้วก็ภูมิทัศน์อันสวยงามนะครับ ยังเป็นที่เขาเรียกว่าต้องตาต้องใจของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ โดยในนี้นะฮะ มีสายธารกว้างและก็ยาวริมฝั่งเป็นเนินภูเขามองเห็นแล้วสวยงามยิ่งนักครับ
ค่ะโดยชาวบ้านนะคะก็ได้มีการทำแพ เที่ยวนำล่องนะคะแล้วก็เที่ยวแพแล้วก็เล่นน้ำเนี่ยภายในเขื่อนลำปะทาวพร้อมกับให้บริการอาหาร โดยเฉพาะเมนูปลาค่ะที่ได้นำมาประกอบอาหารรสแซ่บหลายชนิด จนใครที่ชิมนะคะต่างก็บอกว่าแซ่บอีหลีค่ะจากการบอกต่อของลูกค้าแล้วก็มีการโปรโมททางโซเชียลไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม LINE แฟนเพจ Facebook ค่ะทำให้คนรู้จักเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นค่ะที่ต่างก็พามากับเพื่อนๆกันแล้วก็มาเที่ยวล่องแพเนี่ยเล่นน้ำคลายร้อนทานอาหารหลากหลายเมนูให้เลือกอย่างมากมายค่ะในช่วงอากาศร้อนแบบนี้หรือว่าน้ำตอนนี้ก็คือถือว่ายังเต็มเขื่อนค่ะซึ่งนักท่องเที่ยวหลายคนก็ได้พาครอบครัวมาเล่นน้ำคลายร้อนแล้วก็ชิมอาหารปลาเขื่อนรสแซ่บกันอย่างคึกคักค่ะ ก็ไปกันได้ค่ะที่เขื่อนลำปะทาวนี่